กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม คุณเคยได้ยินไหมว่า พืชเล็กๆ ที่ขึ้นข้างทาง อาจรักษาได้ตั้งแต่นิ่วในไตไปจนถึงตับอักเสบ ใช่ครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับหญ้าใต้ใบ สมุนไพรที่คนโบราณยกให้เป็นหมอยาเดินได้ แต่ความลับของมันยังมีอีกเยอะ ทั้งสารออกฤทธิ์ กลไกการทำงานในร่างกาย รวมถึงวิธีใช้ที่ถ้าคุณใช้ผิด อาจเกิดโทษแทนประโยชน์ ดังนั้นอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ถ้าคุณสนใจสุขภาพ หรืออยากรู้ว่าสมุนไพรธรรมดาธรรมดาทำไมถึงถูกนำไปทำวิจัยระดับโลก ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพราะผมจะพาคุณเจาะลึกสมุนไพรไทยแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง และปลอดภัยแน่นอน พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
หญ้าใต้ใบคืออะไร พฤกษศาสตร์และคำเรียกในไทย ชื่อสามัญหรือท้องถิ่นในไทยมักเรียกว่าหญ้าใต้ใบหรือลูกใต้ใบ บางพื้นที่ใช้สลับกัน แต่เป็นพืชที่แตกต่างกันและมีหลายสายพันธุ์ในสกุลฟิลแลนทัส ตัวอย่างสายพันธุ์ที่มักศึกษาเกี่ยวกับตับได้แก่ ฟิลแลนทัส อามารัส ฟิลแลนทัส ยูรินาเรีย ฟิลแลนทัส นิรุริ และชนิดอื่น ๆ ที่คล้ายกัน รูปทรงเป็นพืชล้มลุก ใบเล็ก ผลออกใต้ก้านใบ ชื่อสกุล Seed Underleaf มาจากลักษณะผลที่โตใต้ใบ ดูภาพประกอบด้านบนเพื่อความเข้าใจ
หญ้าใต้ใบ กลุ่มพืชสกุลฟิแลนทัส เช่น P. amarus P. urinaria P. niruri ถูกใช้ในภูมิปัญญาเพื่อบำรุงรักษาตับ และมีการศึกษาวิจัยทั้งในห้องปฏิบัติการและงานทางคลินิก โดยมีงานบางชิ้น ชี้ผลบวกต่อผู้เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบ B เอช บี เอส อาร์ จี และฤทธิ์ปกป้องตับ แต่ภาพรวมงานวิจัยยังไม่แน่นอนหรือขัดแย้งกันบางส่วน ผลขึ้นกับชนิดของพืช ปริมาณ รูปแบบการสกัด และคุณภาพการทดลอง หากสนใจใช้ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีการวิเคราะห์และปรึกษาแพทย์เสมอ
การใช้ตามภูมิปัญญา ชาวพื้นบ้านใช้หญ้าใต้ใบเป็นยาบำรุงตับ แก้ดีสาร ขับพิษ และใช้เป็นยารักษาโรคทางเดินปัสสาวะ นิ่ว ในหลายวัฒนธรรม เอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นต้น ในประเทศไทย พบการใช้อย่างแพร่หลาย และมีตำรับยาแผนไทยหลายสูตรที่กล่าวถึงพืชในสกุลนี้
สารสำคัญและกลไกที่น่าสนใจ สรุปเชิงวิทยาศาสตร์ สารประกอบสำคัญ ลิกนันส์ เช่น ไฟลันทิน ไฮโปไฟลันทิน ฟลาโวนอยด์ แทนนิน อัลคาลอยด์ และโพลีฟีนอลส์ สารเหล่านี้มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และบางตัวมีฤทธิ์ต้านไวรัสในห้องปฏิบัติการ
กลไกที่เป็นไปได้ต่อโรคตับไวรัสตับอักเสบ ยับยั้งการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ของไวรัสตับอักเสบ งานทดลองบางชิ้นแสดงการลด เอช บี วี ดี เอ็น เอ หรือ เอช บี เอส เอ จี ในระบบเซลล์ ฤทธิ์ต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสียหายจาก Oxidative Stress ในตับ บางการศึกษาพบฤทธิ์ Hepatoprotective ในแบบทดลองสัตว์ เช่น ลดค่า Transaminases เมื่อถูกกระตุ้นด้วยสารพิษ ข้อสำคัญ หลายข้อมูลข้างต้นมาจากการศึกษาในเซลล์หรือสัตว์ และผลจริงในคนขึ้นกับรูปแบบการสกัดและขนาดยาที่ใช้
หลักฐานทางคลินิก งานวิจัยที่สำคัญและภาพรวม ภาพรวมงานวิจัยมีทั้งงานเชิงบวก และงานที่ไม่พบผลชัดเจน ผลขึ้นกับชนิดพืช รูปแบบสกัด Herb Crude Aqueous Extract Standardized Extract Polyherbal และระยะเวลาการให้ยา งานต้นๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีการทดลองในผู้พาหะไวรัสตับอักเสบ บางงานเช่น ทยาการาจัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ธรรมลิกิตกุล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดชิ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่รายงานการเปลี่ยนแปลงของ เอช บี เอส จี ในบางรายหลังการให้สารสกัดฟิลันทุสในช่วงสั้น ตัวอย่างเช่น การศึกษา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด รายงานการ conversion ของ เอช บี เอส จี ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ที่วัน สามสิบ ในกลุ่มที่รับฟิลันทุส หกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เป็นเวลา สามสิบ วัน แต่ขนาดตัวอย่างค่อนข้างเล็ก และการติดตามสั้น
รีวิวสรุปงานวิจัย งานสรุปรีวิวบางชิ้น สรุปว่า พืชในสกุล ฟิลานทัส แสดงฤทธิ์ต้าน เอช บี วี ในห้องปฏิบัติการ และมีงานคลินิกบางชิ้นที่รายงานผลบวก แต่วิธีการทดลองมีความแตกต่างกัน และหลักฐานยังไม่แน่ชัดเพียงพอที่จะยืนยันเป็นการรักษาทดแทนยาต้านไวรัส จึงยังต้องการการทดลองที่มีคุณภาพมากขึ้น
งานสมัยใหม่ เชิงลบ งานวิจัยบางชิ้นที่มีการออกแบบดีขึ้น หรือมีระยะติดตามยาวขึ้น เช่น การศึกษาบางประเภทกับพีนิรูริ หรือการศึกษาผู้ป่วยโรคตับอื่น ๆ ไม่พบประสิทธิผลชัดเจน หรือพบผลลบในการเปลี่ยนแปลงค่าตับหลักๆ ในผู้ป่วยบางกลุ่ม ทำให้ภาพรวมยังไม่แน่นอน
สรุปเชิงหลักฐาน
มีสัญญาณว่าบางสายพันธุ์ และการเตรียมสารสกัด อาจมีประโยชน์ต่อผู้เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบางราย และมีฤทธิ์ปกป้องตับในแบบทดลอง แต่ยังไม่มีหลักฐานหนักแน่นพอที่จะบอกว่าเป็นยารักษาหลัก หรือจะทดแทนยาต้านไวรัสที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว
รูปแบบการใช้ที่พบในงานวิจัย ในท้องตลาด หนึ่ง ยาต้ม หรือชงดื่ม ใช้ส่วนเหนือดินต้ม ดื่มตามตำรับพื้นบ้าน การดูดซึมและปริมาณสารออกฤทธิ์ไม่คงที่
สอง. ผงแคปซูล หรือ crude powder หรือ extract หลายงานคลินิกใช้รูปแบบผงหรือสกัดมาตรฐาน โดยกำหนดปริมาณเป็นมิลลิกรัมต่อวัน ตัวอย่างเช่น หกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัม คูณ สาม วันละครั้งในงานบางชิ้น
สาม. ผลิตภัณฑ์ผสม Polyherbal เช่น เฮปาวิริน มีการทดลองหลายงาน แต่เป็นสูตรผสมจึงยากจะสรุปผลจากฟิเลนทัสเพียงอย่างเดียว หมายเหตุ ปริมาณในงานวิจัยบางงานไม่เท่ากัน รูปแบบการสกัดมีผลต่อปริมาณสารออกฤทธิ์ เช่น Lignans จึงควรดูใบวิเคราะห์สาร หรือ Certificate of Analysis ของผู้ผลิต
ด้านความปลอดภัย ผลข้างเคียงและข้อควรระวัง โดยรวมงานหลายชิ้น รายงานความปลอดภัยระดับดี ไม่มีอาการไม่พึงประสงค์รุนแรงในงานที่ติดตาม แต่มีรายงานอาการทางเดินอาหารเล็กน้อย หรือผลข้างเคียงเล็กน้อยในบางราย
ข้อควรระวัง ห้ามใช้โดยพลการในผู้ตั้งครรภ์และให้นมบุตรโดยไม่ปรึกษาแพทย์ ข้อมูลจำกัด ผู้ใช้ยาที่มีผลต่อการทำงานของตับ หรือยาต้านไวรัส หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อน มีความเสี่ยงการปฏิสัมพันธ์ หากมีอาการตับอักเสบรุนแรง ดีซ่าน เหลืองตา ตัว หรืออุจจาระสีซีด ปัสสาวะสีเข้ม ควรไปพบแพทย์ทันที ห้ามชะลอหรือเลื่อนการรักษาแพทย์ ด้วยการพึ่งพาสมุนไพรเพียงอย่างเดียว
คำแนะนำเชิงปฏิบัติสำหรับผู้ที่สนใจลองใช้ หนึ่ง. ปรึกษาแพทย์ก่อน โดยเฉพาะหากกำลังได้รับยาต้านไวรัส หรือยาที่เกี่ยวกับตับ
สอง. เลือกผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตที่มีการทดสอบสารออกฤทธิ์ และมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี ขอเอกสารการวิเคราะห์ ซี โอ เอ ถ้าเป็นไปได้
สาม. หากใช้เพื่อลดความเสี่ยง หรือลดอาการ ควรบันทึกค่าเลือด เอ แอล ที เอ เอส ที บิลิรูบิน เอช บี วี ดี เอ็น เอ หรือตัวชี้วัดที่แพทย์แนะนำเป็นระยะเพื่อติดตามผลและความปลอดภัย
สี่. ไม่ควรหยุดยาต้านไวรัสที่แพทย์สั่ง โดยไม่ปรึกษา
สมุนไพรบางชนิดอาจดูเหมือนช่วย แต่การหยุดยาต้านไวรัสโดยพลการอาจเป็นอันตราย
สรุปเชิงวิชาการหญ้าใต้ใบ ไฟลันทัส S P P มีหลายชิ้นงานแสดงฤทธิ์ต้านไวรัส หรือปกป้องตับในห้องปฏิบัติการ และงาน Animal Studies งานคลินิกบางชุด รายงานผลบวกต่อผู้พาหะ เอช บี วี แต่ผลไม่สม่ำเสมอ และยังต้องการการทดลองขนาดใหญ่ และมาตรฐานขึ้น ไม่ควรมองเป็นตัวทดแทนการรักษาต้านไวรัสมาตรฐานในกรณีที่จำเป็น แต่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางเสริมภายใต้การดูแลของแพทย์ได้
สามคำถามที่ต้องถามก่อนซื้อหญ้าใต้ใบ หนึ่ง ยี่ห้อมีการตรวจวิเคราะห์สารออกฤทธิ์ไหม ขอ ซี โอ เอ สอง ผลิตภัณฑ์มาจากชนิดฟิลแลนทัสใด อมรัส ยูรินาเรีย หรือนิรูริ และผู้ผลิตระบุปริมาณสารสำคัญหรือไม่ สาม มีการรับรองมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี หรือการทดสอบความปลอดภัยหรือไม่ ถ้าคำตอบสำหรับข้อใดข้อหนึ่งคือไม่ ให้คิดให้หนักก่อนซื้อ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าทึ่งของหญ้าใต้ใบ สมุนไพรเล็กๆ ที่ซ่อนพลังการรักษาไว้มหาศาล ไม่ว่าจะเป็นการช่วยขับนิ่ว บำรุงตับ ลดการอักเสบ หรือแม้แต่ถูกนำไปวิจัยในระดับสากล ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณต้องสนใจสมุนไพรไทยเหมือนกับผมแน่นอน ตอนต่อไป ผมจะพาไปเจาะลึกว่าหญ้าใต้ใบควรใช้ยังไงให้ปลอดภัย ใครใช้ได้ ใครควรหลีกเลี่ยง และวิธีเตรียมให้ได้สารออกฤทธิ์สูงที่สุด ถ้าไม่อยากพลาด ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตาม หรือ subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพราะช่องนี้เราจะเปลี่ยนสมุนไพรธรรมดา ให้กลายเป็นความรู้ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ